Mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
3 วันแรกจะเรียกว่าการอยู่ปริวาส มีสิ่งที่ต้องปฏิบัติหลักๆ ดังนี้ 1. ห้ามพระแต่ละรูปนอนชายคาเดียวกันเป็นอันขาด แต่ทำศาสนกิจร่วมกันได้ 2. ห้ามอยู่ไกลจากพระอาจารย์ที่คอยดูแลเป็นอันขาด 3. ห้ามเว้นจากการบอกกิจวัตรให้แก่พระอาจารย์ทุกรูปทราบ จากอยู่ปริวาส 3 วัน แล้วจะอยู่ต่ออีก 6 วัน เรียกว่าอยู่มานัต เมื่อครบ 9 วันแล้ว จะทำพิธีการออกจากกรรม โดยต้องใช้พระสงฆ์อย่างน้อย 20 รูป เพื่อเป็นพิธีประกาศให้คนอื่นรู้ว่า พระที่ผ่านการปริวาสกรรมนั้นบริสุทธิ์แล้ว โดยจะเรียกว่าพิธีอัพภาน คือพิธีการที่เรียกนำพระกลับเข้าหมู่คณะสงฆ์นั่นเอง
Ekaccaṃ na jānāmi. Āpattipariyataṃ. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Ratti.